สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นที่รู้กันดีว่าเส้นทางแห่งการบ่มเพาะฝึกตนยิ่งมายิ่งยากเย็น หากเป็นต้วนหลิงเทียนในอดีตหลักก็ด้วยรากวิญญาณสีเหลืองร้ายๆของเขาเกรงว่าคิดจะทะลวงให้ถึงเซียนมนุษย์ขั้นกลางหากไม่ใช่เวลาสักแปดหรือสิบปีเกรงว่าคงเป็นไปไม่ได้ ทว่าตอนนี้เมื่อพรสวรรค์กวิญญาณแปรเปลี่ยนไปทั้งได้รับสภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะอันประเสริฐทำให้เวลาที่ใช้ในการบ่มเพาะนั่นย่นย่อจากแปดปีหนึ่งศูนย์ปีกลายเป็นสามารถบรรลุได้ในเวลาสองปีแทน หากพรสวรรค์รากวิญญาณของข้าเป็นสีเขียวหลักก็ความเร็วในการบ่มเพาะของข้าจะสูงขึ้นกว่านี้อีกมากกระทั่งหากข้ามีรากวิญญาณสีน้ำเงินเกรงว่าด้วยสภาพแวดล้อมเช่นนี้คงใช้เวลาไม่กี่เดือนเท่านั้น คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาลมหายใจของต้วนหลิงเทียนก็ปั่นป่วนอีกครั้ง เขาอยากจะพุ่งออกจากเจดีย์เหาะไปหาเหล่าอัจฉริยะนิสัยชั่วที่มีพรสวรรค์รากวิญญาณสีครามสีม่วงซะเหลือเกินจะได้ดักทุบหัวพวกมันแล้วสูบกลืนช่วงชิงพรสวรรค์รากวิญญาณของมันมาเสีย แต่ต่อให้เป็นลัทธิบูชาไฟอัจฉริยะดั่งปีศาจที่มีรากวิญญาณสีครามก็คงไม่ได้มีมากมายอะไร แถมไม่รู้ว่าจะมีอัจฉริยะที่มีรากวิญญาณสีม่วงอยู่ด้วยหรือไม่หากข้าได้กลืนกินพรสวรรค์รากวิญญาณสีม่วงต่อให้พลังมันสูญไปกว่าครึ่งระหว่างการดำเนินการแต่อย่างน้อยๆรากวิญญาณของข้าก็น่าจะกลายเป็นสีครามละมั้ง พรสวรรค์รากวิญญาณสีครามก็เพียงอ่อนได้กว่าพรสวรรค์รากวิญญาณสีม่วงเท่านั้น คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาใจต้วนหลิงเทียนก็ฟุ้งซ่านถึงขั้นไม่อาจบ่มเพาะพลังได้อีกต่อไป ตอนนี้เขากระหายอยากออกไปจับตัวผู้คนแล้วสูบกลืนพรสวรรค์รากวิญญาณของพวกมันเสียให้เฮี้ยน แต่แน่นอนล่ะว่าต้วนหลิงเทียนทำเพียงแค่คิดเท่านั้น เขาไม่ใช่เดรัจฉานเลือดเย็นไร้หัวใจหากผู้อื่นไม่ร้ายต่อเขาก่อนตัวเขาก็ไม่มีความคิดจะทำร้ายผู้อื่นอย่างไร้เหตุผล ไหนๆก็ยากจะสงบใจบ่มเพาะได้แล้วลองออกไปเดินดูแท่นบูชาเต่าทมิฬและลองทำความเข้าใจเวทพลังปราการเต่าทมิฬอะไรนั่นหน่อยดีกว่า กล่าวพึมพำจบต้วนหลิงเทียนก็วูบร่างออกจากชั้นสี่ของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติทันที เมื่อเก็บเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติเรียบร้อยแล้วต้วนหลิงเทียนก็เดินออกจากบ้านชั้น สาม เมื่อเดินออกมาจากบ้านชั้นสาม ต้วนหลิงเทียนก็พบว่าผู้คนที่มารวมตัวกันก่อนหน้าได้สลายตัวไปกันหมดแล้วมองไปก็เห็นศิษย์ห่อเหินเดินอากาศสัญจรไปมาบางตาบ้างก็หยุดลอยสนทนากัน อย่างไรก็ตามแต่ละคนไม่ได้มีใครให้ความสนใจเขาแม้แต่น้อย เพราะอย่างไรเสียการเปิดประตูออกมาก็เป็นความเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นยากจะดึงดูดความสนใจใครได้ ด้วยมียอดใจกระบี่แบบนี้ไม่รู้ว่าข้าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเข้าใจเวทพลังสายป้องกันอันดับหนึ่งของลัทธิบูชาไฟประการเต่าทมิฬมันคงไม่นานไปกว่าปฐมเวทกลืนกินหรอกนะ ในระหว่างเดินทางไปยังแท่นบูชาเต่าทมิฬความคิดต้วนหลิงเทียนก็ล่องลอยไปถึงเวทพลังระดับสูงอย่างประการเต่าทมิฬอันเป็นเวทพลังประจำแท่นบูชาแห่งนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ชื่อของต้วนหลิงเทียนจะเริ่มแพร่ไปในแท่นบูชาเต่าทมิฬแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็เคยได้ยินเพียงแค่ชื่อเขาเท่านั้นคนที่เคยเห็นหน้าค่าตาเขานับว่ามีน้อยคน เฮ้ยพวกเจ้าได้ยินเรื่องนี้แล้วหรือยังเห็นว่าแท่นบูชาเต่าทมิฬเรามีศิษย์ใหม่ใจกล้าเข้ามา ศิษย์ใหม่ใจกล้าที่เจ้าว่าใช่ต้วนหลิงเทียนหรือไม่ อ้าวเจ้าก็ได้ยินมาแล้วหรือ เฮ้อเฮ้อ สหายตอนนี้ในแท่นบูชาเต่าทมิฬเราหากมิใช่ผู้ที่กักตัวฝึกตนในห้องยังจะมีใครไม่ได้ยินเรื่องนี้ จริง ข้าเองก็อยู่ในแท่นบูชาเต่าทมิฬมาหกปีแล้วแต่ข้าเพิ่งเคยได้ยินเรื่องแบบนี้เป็นครั้งแรกจริงๆกลับมีศิษย์ที่หาญกล้าท้ายอำนาจของอาวุโสหลี่อันต่อหน้าผู้คนแบบนี้ด้วยอาวุโสหลี่อันจะอย่างไรก็คืออาวุโสเพลิงเงินอันดับหนึ่งแท่นบูชาเรากระทั่งอาวุโสเพลิงเงินอีกสี่คนที่เหลือยังไม่มีใครกล้าล่วงเกินด้วยซ้ำนั่นน่ะสิในแท่นบูชาเต่าทมิฬอาวุโสหลี่อันเสมือนอยู่ใต้หนึ่งแต่อยู่เหนือนับหมื่นต้วนหลิงเทียนคงยากจะมีคืนวันอันดีอะไร เพราะไปแข่งข้อกับอาวุโสหลี่อันแบบนี้ เฮ้อ หากเพียงพรสวรรค์กวิญญาณของต้วนหลิงเทียนคนนั้นเป็นสีน้ำเงินหรือสีครามนะอนิจจาข้าได้ยินมาว่าพรสวรรค์กวิญญาณของผู้แซ่ต้วนเป็นเพียงสีเหลืองเท่านั้น เฮ้อเฮ้อพรสวรรค์รากวิญญาณสีเหลืองคนที่มีพรสวรรค์รากวิญญาณเพียงแค่สีเหลืองกลับหาญกล้าต่อต้านอาวุโสหลี่อันรึบ้าไปแล้ว เพราะเหตุนั้นอย่างไรเล่าถึงได้มีฉายาต้วนคุ้มคลั่งคลอดออกมา วาจาทำนองเดียวกันนี้ต้วนหลิงเทียนได้ยินมาตลอดทาง นอกจากนี้ไม่เพียงแต่เรื่องที่เขาฆ่าหยางวูต่อหน้าหลี่อันกระทั่งเรื่องที่เขาสั่งสอนศิษย์ของหลี่อันอย่างกู่ชุนกระทั่งถึงขั้นเรียกว่าเป็นการทรมานก็ไม่ผิดมันก็ได้แพร่กระจายออกไปแล้วเช่นกัน จังหวะนี้เหล่าศิษย์ของแท่นบูชาเต่าทมิฬถึงกับสรุปออกมาเป็นเสียงเดียวกัน ต้วนหลิงเทียนกล้ายั่วโทสะของอาวุโสหลี่อันขนาดนี้ถึงไม่ตายก็คงเลี้ยงไม่โตแน่แล้ว ได้ยินคำพูดดังกล่าวจากผู้คนที่ผ่านต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวไปมาด้วยรอยยิ้ม เมื่อวันก่อนที่จริงหากตอนที่หยางวูบุตรชายคนรองของอาวุโสลำดับห้าแห่งวังอุดรไพศาลมาหาเรื่องเขาหลังอาวุโสเถิงชานเข้ามาแทรกแซงและเสมือนได้ทำโทษหยางวูไปแล้วไกลๆเรื่องราวมันก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ไม่มีอะไร ทว่าในตอนนั้นเองหลี่อันกลับปรากฏตัวออกมากระทั่งคิดลงมือฆ่าเขาโดยไม่สนผิดถูกยังกล่าวอ้างว่าในเมื่อสองคนทะเลาะกันย่อมต้องผิดทั้งคู่และต้องโดนลงโทษทั้งคู่ หากไม่ใช่เพราะอาวุโสเถิงชันไหวตัวทันเร่งซัดฝ่ามือสลายพลังฝ่ามือสังหารของหลี่อันไปกว่าห้าส่วนและร่างกายของเขาแข็งแกร่งผิดมนุษย์มนาเกรงว่าคงตกตายคาที่ไปแล้ว ดังนั้นแล้วตั้งแต่วินาทีนั้นเองเขาก็เห็นหลี่อันเป็นศัตรูคู่ฟ้าที่ไม่อาจอยู่ร่วมโลกเดียวกันกับเขาได้ ด้วยเหตุนี้ตอนที่หยางวูตกอยู่ในกำมือเขาให้หลี่อันมันกล่าววาจาข่มขู่อะไรเขาก็ไม่แยแสทั้งสิ้นไม่เหลือหนทางให้ประนีประนอมสืบไป และในเมื่อต่อให้จะต้องแตกหักกับหลี่อันเขาก็ไม่กลัวเขาจึงหักคอหยางวูมันเสียตรงนั้นและนั่นย่อมไม่ต่างอะไรกับหยามน้ำหน้าหลี่อันถึงขีดสุด อย่างไรเสียในเมื่อเขาเห็นหลี่อันเป็นศัตรูที่ต้องฆ่าให้ตายในสักวันจะมีเรื่องมีราวล่วงเกินมันเพิ่มอีกเรื่องสองเรื่องหรือมากกว่านั้นจะเป็นอะไรไป แท่นบูชาเต่าทมิฬ หลังจากเหินร่างมาไม่นานจัตุรัสมหึมาก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนรูปปั้นขนาดใหญ่โตมหึมาปานมีชีวิตยังคงตั้งตระหง่านเหมือนเมื่อวานนับว่าดึงดูดความสนใจของต้วนหลิงเทียนได้ไม่น้อย เวทพลังสายป้องกันระดับสูงปราการเต่าทมิฬที่ว่าถูกบันทึกไว้ในรูปปั้นเต่าทมิฬตัวนี้เหรอ เมื่อมาถึงที่แล้วต้วนหลิงเทียนก็เข้าไปชมสำรวจรูปปั้นใกล้ๆขณะเดียวกันเขาก็พบเห็นศิษย์มากมายใกล้ๆรูปปั้น แต่ละคนก็คล้ายกำลังพยายามทำความเข้าใจเวทพลังปราการเต่าทมิฬอยู่เช่นกันบ้างก็นั่งบนพื้นจัตุรัสบ้างก็ลอยล่องกลางอากาศ บางคนก็หลับตาเข้าฌานคล้ายกำลังจดจ่ออะไรบางอย่าง บางคนก็ยืนมองรูปปั้นเต่าทมิฬด้วยสายตาหลงไหลแฝงความเคารพ ไหนมาดูกันว่าเวทพลังป้องกันระดับสูงปราการเต่าทมิฬในรูปปั้นมันเป็นยังไง ต้วนหลิงเทียนพกพาความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าเพราะถือดีว่ามีเคล็ดยอดใจกระบี่ แต่พยายามจดจำข้อมูลทั้งหมดของเวทพลังปราการเต่าทมิฬนี้ก่อนแล้วค่อยๆเอาไปตีความและทำความเข้าใจในเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติที่บ้านพักดีกว่า แบบนี้จะได้ประหยัดเวลาลงไปมาก อย่างไรการไหลของห้วงเวลาบนชั้นสี่ก็ช้ากว่าภายนอกนี่ถึงสิบเท่า สองตาต้วนหลิงเทียนมองตกลงไปอย่างรูปปั้นเต่าทมิฬทันที สำนึกเทวะแผ่ออกไปผสานเข้ารูปปั้นได้ไม่ทันไรข้อมูลมหาศาลชุดหนึ่งก็เริ่มหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของเขา ข้อมูลที่ว่าแน่นอนว่าเป็นข้อมูลของเวทพลังปราการเต่าทมิฬ ขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้แทบจะทันที ว่าในขณะที่สำนึกเทวะของเขาชำแรกเข้าไปในรูปปั้นนั้นเขาพลันสัมผัสได้ถึงพลังกดดันมหาศาลขุมหนึ่งที่แผ่ซ่านออกมาจากรูปปั้น และในขณะที่พลังกดดันไร้สภาพขุมดังกล่าวกำลังเคี่ยวกรำร่างเขาทั่วร่างของเขาก็ปรากฏพลังเซียนสุริยันโคจรปกคลุมเอาไว้เพื่อป้องกันตามสัญชาตญาณ เรียกว่าเป็นการตอบสนองของจิตใต้สำนึก หืมสถานการณ์คล้ายกันนัก ก่อนหน้าต้วนหลิงเทียนไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่ตอนนี้พอเขาสังเกตอยู่พักหนึ่งเขาก็พบว่า เหล่าศิษย์แท่นบูชาเต่าทมิฬที่อยู่โดยรอบแต่ละคนนั้นทั่วร่างล้วนมีม่านพลังฉาบคลุมป้องกันอยู่ทั้งสิ้น หากคาดเดาไม่ผิดพลังกดดันนี่จะมากจะน้อยต้องส่งผลกระทบเกี่ยวกับการทำความเข้าใจเวทพลังปราการเต่าทมิฬแน่นอนไม่น่าแปลกใจเลยที่ทำไมทุกคนถึงเลือกจะอยู่ทำความเข้าใจเวทพลังปราการเต่าทมิฬตรงนี้ แต่ว่าพลังกดดันเพียงเท่านี้ไม่ได้ส่งผลอะไรกับข้าเป็นพิเศษ ต้วนหลิงเทียนที่ยืนอยู่ข้างๆรูปปั้นเต่าทมิฬหลังทานรับพลังกดดันไปอีกเล็กน้อยเขาก็พบว่าอาศัยพลังกดดันเพียงเท่านี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เช่นนั้นหลังผ่านไปอีกสักพักเมื่อต้วนหลิงเทียนได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเวทพลังปราการเต่าทมิฬครบถ้วนเขาก็ไม่จำเป็นต้องรั้งอยู่ที่นี่อีกต่อไปแต่เลือกที่จะกลับไปทำความเข้าใจที่บ้านพักแทน ข้าจะกลัดบอไปทำความเข้าใจมันตราบใดที่ข้าสามารถเข้าใจและเพาะสร้างต้นแบบเวทพลังเทมินจนใช้งานมันได้สำเร็จข้าก็สามารถออกจากแท่นบูชาเต่าทมิฬแห่งนี้เพื่อเข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อะไรนั่นกลายเป็นสิทธิ์ฝ่ายในของลัทธิบูชาไฟได้ทันที พอคิดถึงเรื่องนี้ ต้วนหลิงเทียนก็ไม่รั้งรออยู่ต่อให้เสียเวลาอะไรอีกร่างเหินทะยานกลับบ้านพักทันที ภรรยาและลูกสาวของเขาถูกจองจำอยู่ในหอคุมกฎของลัทธิบูชาไฟทั้งคู่ยังอยู่ในพื้นที่พื้นที่เขายากจะเข้าถึงนัก เมื่อกลับมาถึงบ้านพักแล้วต้วนหลิงเทียนก็กลับเข้าไปในชั้นสี่ของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติอีกครั้งทันทีและเริ่มตีความทำความเข้าใจเวทพลังปราการเต่าทมิฬจากข้อมูลที่จดจำมา ต้องบอกเลยว่าปราการเต่าทมิฬนี้สมแล้วที่เป็นเวทพลังสายป้องกันอันดับหนึ่งของลัทธิบูชาไฟความยากของมันไม่ใช่อะไรที่ใครก็จะสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายๆอย่างน้อยๆต้วนหลิงเทียนที่ใช้เวลาอยู่ในชั้นสี่ของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดไปครึ่งปีก็เพิ่งทำได้แค่เข้าใจเคล็ดความบทต้นของปราการเต่าทมิฬเท่านั้น ยังคงอีกไกลกว่าที่เขาจะทำความเข้าใจเวทพลังปราการเต่าทมิฬได้สมบูรณ์ ทำไมมันถึงได้เข้าใจยากกว่าปฐมเวทกลืนกินนักนะ ไม่ทราบว่าตั้งแต่เมื่อไหร่หากแต่ต้วนหลิงเทียนที่หลับตามาเนิ่นนาน ในที่สุดก็ลืมตาขึ้นแววตาฉายความขึงขังไม่น้อย เรื่องนี้ตอนแรกต้วนหลิงเทียนก็งุนงง อย่างไรก็ตามคิดไปไม่ทันไรเขาก็ตระหนักได้ถึงต้นตอของปัญหา ในพื้นที่สืบทอดมรดเวทพลังนั่นข้าได้เห็นชายชราอันเป็นบททดสอบสุดท้ายใช้เวทพลังกับตาทำให้ข้ารู้ว่าปฐมเวทพลังเป็นอะไรแล้วมันทำงานอย่างไรบังเกิดผลแบบไหนดังนั้นนอกจากที่ข้าจะเข้าใจเวทพลังปฐมเวทกลืนกินได้เร็วเพราะยอใดใจกระบี่ยังมีเหตุผลนี้ด้วย กล่าวได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเวทพลังกระบี่สายจู่โจมระดับสูงอย่างเซียนอมตะข้ามภพหรือปฐมเวทกลืนกินข้าก็ได้เห็นอานุภาพและลักษณะการทำงานของมันกับตาจึงเข้าใจได้ไม่ยากเสมือนมีแนวทางให้ก้าวเดินตามโดยไม่หลงทางแต่ประการเต่าทมิฬนี่ข้าไม่รู้เลยว่ามันต้องสำแดงพลังอย่างไรมีลักษณะอะไรอย่างไร พอคิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจอย่างทอดถอน ครึ่งปีงั้นหรือถ้างั้นข้างนอกก็ผ่านไปสิบแปดวันแล้ว ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็หลับตาลงอีกครั้งและพยายามตีความข้อมูลของเวทพลังประการเต่าทมิฬต่อ ในเวลาเดียวกันนั้น ที่บ้านพักชั้นสามอีกแห่ง เมื่อผ่านไปกว่าครึ่งเดือนในที่สุดกู่ชุนที่ถูกกระบี่เฉือนไปนับหมื่นแผลตอนนี้ก็ได้รักษาตัวจนฟื้นฟูดีขึ้นมากแล้วมันจึงคิดบ่มเพาะพลังต่อ สารเลวแซ่ต้วน เจ้ารอให้ข้าทะลวงถึงเซียนปฐพีขั้นกลางก่อนเถอะแล้วข้าจะจัดการเจ้าให้สาสมใจเอาให้เจ้าสำนึกเสียใจที่ทำกับข้าเช่นนั้น เพื่อที่จะล้างแค้นต้วนหลิงเทียนให้จงได้ตอนนี้กูชุนบังเกิดความแน่วแน่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนับว่าความแค้นเป็นแรงผลักดันอันดีจริงๆจนเมื่อมันเริ่มทำสมาธิหมายสัมผัสถึงพลังวิญญาณฟ้าดินรอบกายเพื่อดูดซาบเข้าร่างแล้วโคจรบ่มเพาะพลังนั้นเองหน้าของมันก็เปลี่ยนสีทันทีนี้นี่มันเกิดอันใดขึ้นกัน ข้าข้าไฉนไม่รู้สึกถึงพลังวิญญาณฟ้าดินเล่า ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ อีกทีข้าต้องลองอีกที ข้าทำได้แน่มันต้องได้ พรสวรรค์รากวิญญาณของข้าเป็นสีเขียวไหนเลยข้าจะมีอาจสัมผัสถึงพลังวิญญาณฟ้าดินได้เรื่องพันนั้นไม่มีทาง กู่ชุนที่แทบบ้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อระงับอาการตื่นตระหนกก่อนจะพยายามสัมผัสถึงพลังวิญญาณฟ้าดินโดยรอบอีกครั้ง เนื่องจากมีค่ายกลรวมวิญญาณทับซ้อนกันถึงสามค่ายพลังวิญญาณฟ้าดินในบ้านแน่นอนว่าย่อมหนาแน่นกว่าด้านนอกมาก อย่างไรก็ตามไม่ว่ากูชุนจะพยายามจับสัมผัสพลังวิญญาณฟ้าดินอย่างไรมันก็ไม่อาจจับสัมผัสได้เลย ราวกับพลังวิญญาณฟ้าดินได้สาบสูญไปจากโลกล่าเสียแล้ว ตอนนี้มันรู้สึกเสมือนไม่ได้อยู่ในบ้านที่มีค่ายกลรวมวิญญาณแต่เป็นค่ายกลปิดกั้นพลังวิญญาณฟ้าดิน ต้องเกิดเหตุขัดข้องอันใดแน่ข้าต้องลองต่อ อีกครั้ง กู่ชุนเริ่มตื่นตระหนกขึ้นมาอีกรอบหากแต่มันพยายามกัดฟันระงับสติและตั้งหน้าตั้งตาสัมผัสถึงพลังวิญญาณฟ้าดินโดยรอบอย่างเอาเป็นเอาตาย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ชนชั้นอัจฉริยะไร้ผู้ต้านแต่พรสวรรค์รากวิญญาณของมันก็คือรากวิญญาณสีเขียวนับว่าเหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไป ด้วยพรสวรรค์นี้พลังฝึกปรือในอนาคตของมันถือว่ามีโอกาสสูงที่จะทะลวงถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ เมื่อถึงตอนนั้นหากมันเต็มใจที่จะอยู่ในลัทธิบูชาไฟมันก็สามารถกลายเป็นผู้อาวุโสเพลิงทองแดงของลัทธิบูชาไฟได้แน่นอน กู่ชุนคนนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันมีอนาคตที่สดใสรออยู่ อย่างไรก็ตามตอนนี้หัวใจของมันกำลังจะจมจ่อมลงไปในห้วงแห่งความสิ้นหวังอยู่รอมร่อ ได้แล้วข้าสัมผัสได้แล้ว และในขณะที่กูชุนกำลังจะสิ้นหวังหมดแรงใจนั้นเองมันพลันสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณฟ้าดินได้ จึงรีบชักนำพลังวิญญาณฟ้าดินดังกล่าวเข้าร่างทันที ทว่าวินาทีต่อมาสีหน้าของกูชุนก็จำต้องหวาดผวาขึ้นมาอีกครั้ง เพราะไม่เพียงแต่มันแทบไม่อาจจับสัมผัสถึงพลังวิญญาณฟ้าดินได้กระทั่งความเร็วในการชักนำพลังวิญญาณดินเข้าร่างยังต่ำเตี้ยเรียดินกระทั่งหอยทากทะยานหรือเต่าคลานก็แซงได้ทั้งสิ้น เป็นไปไม่ได้เรื่องพันนี้มันเป็นไปไม่ได้ ข้ามีพรสวรรค์รากวิญญาณสีเขียวความเร็วในการดูดซับพลังวิญญาณฟ้าดินไฉนถึงได้เชื่องช้าเช่นนี้กระทั่งผู้ที่มีพรสวรรค์รากวิญญาณสีแดงยังไม่เชื่องช้าถึงเพียงนี้ กู่ชุนตื่นตระหนกทั้งเสียขวัญนัก หากแต่มันยังพยายามสัมผัสถึงพลังวิญญาณฟ้าดินและชักนำเข้าร่างไม่หยุดด้วยหวังว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ อย่างไรก็ตามหนึ่งวันผ่านไปสองวันผ่านไปจนกระทั่งผ่านไปแล้วสามวันสามคืนเต็มๆความเร็วในการดูดซับพลังวิญญาณฟ้าดินเข้าร่างของมันก็ยังคงเชื่องช้าไม่แปรเปลี่ยน ตูมม เสียงสนั่นลั่นดังขึ้นเป็นกู่ชุนรีบร้อนออกจากบ้านชั้นสามถึงขั้นพังประตู การกระทำที่ราวกับคุ้มคลั่งดังกล่าวยอมดึงดูดความสนใจของผู้ที่ไม่ได้ปิดด่านบ่มเพาะเป็นธรรมดา นั่นมันกู่ชุนไม่ใช่หรือไงเกิดเรื่องอะไรขึ้นกัน ไฉนมันแลดูลุกลี้ลุกลนทั้งหน้าเสียแบบนั้นคงไม่ใช่เสียสติไปแล้วหรอกนะ หรือมันถูกธาตุไฟเข้าแทรกจนอาละวาด หืมแล้วนั่นมันลงไปสนามด้านล่างทำอะไร ไม่นานเหล่าศิษย์ลัทธิบูชาไฟที่อยู่ในเหตุการณ์ก็แลเห็นกู่ชุนกุลีกุจอพุ่งร่างลงไปยังขอบสนามก่อนที่จะก้มลงคุกเข่าเอาหัวชะเง้อมองลงไปในสระ ท่าทางของมันทำราวกับเด็กน้อยอยากรู้อยากเห็นว่าในน้ำมีอะไรหรือไม่ก็แลเห็นสมบัติล้ำค่าในน้ำแน่นอนว่าเหล่าศิษย์ทุกคนไม่คิดว่าจะมีสมบัติอะไรในสนามนั่นได้ถึงแม้ว่าจะมีจริงแต่ไม่พ้นถูกผู้คนเอาไปเนิ่นนานแล้วไหนเลยจะเหลือมาถึงมือกู่ชุนได้ ข้ายังคงเป็นข้าอยู่ไม่ผิดข้ายังเป็นตัวข้า แต่ไฉนความเร็วในการดูดซาบพลังวิญญาณฟ้าดินของข้าถึงได้เชื่องช้านักกระทั่งคนที่มีพรสวรรค์รากวิญญาณสีแดงยังไม่ควรเชื่องช้าถึงขั้นนี้เกิดอันใดขึ้นกันไฉนอยู่ๆถึงเกิดเรื่องพันนี้ได้ กู่ชุนยิ่งกระวนกระวายหนักข้อเมื่อเห็นว่าใบหน้าที่สะท้อนในน้ำก็คือใบหน้าของตัวมันเอง ที่แท้มันคิดว่าใช่วิญญาณของมันหลุดลอยออกจากร่างไปเข้าร่างผู้อื่นหรือไม่ไม่ก็ถูกคนโยกย้ายวิญญาณเปลี่ยนร่างอะไรไปทำนองนั้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนมันยังคงเป็นตัวของตัวเองร่างมันเองไม่ได้อยู่ในร่างใครอื่น ไม่นานกู่ชุนที่กระวนกระวายแทบบ้าก็สามารถสงบใจลงได้ หลังจากที่มันสงบอารมณ์แล้วร่างหนึ่งพลันปรากฏขึ้นมาในใจของมันทันที ร่างที่ปรากฏในใจของมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นต้วนหลิงเทียนเอง ตั้งแต่ที่ข้าถูกมันทุบตีข้าก็พักรักษาตัวอยู่ยี่สิบกว่าวันโดยมิได้บ่มเพาะพลังอันใด วันนี้พอข้าเริ่มบ่มเพาะกลับพบว่าความเร็วในการดูดซาบพลังวิญญาณฟ้าดินกลายเป็นเชื่องช้าอย่างยิ่ง คิดถึงจุดนี้กู่ชุนก็ขบเคี้ยวเคี้ยวกันดังกรอดกรอด ครู่ต่อมากู่ชุนก็เร่งไปหาศิษย์โดยรอบทันที เพื่อถามไถ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังสติมันดับวูบไปวันนั้น มันอยากรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นใจจะขาด เหล่าศิษย์ใหม่แม้จะไม่ชอบขี้หน้ากู่ชุนเท่าไหร่แต่พวกมันก็ยังกริ่งเกรงกู่ชุนไม่น้อยเพราะอย่างไรอีกฝ่ายก็เป็นศิษย์อาวุโสหลี่อันหากยังอยู่ในแท่นบูชาเต่าทมิฬไม่มีใครกล้าไม่ให้ความร่วมมือกับกู่ชุน ก่อนที่ข้าจะสิ้นสติต้วนหลิงเทียนมันกางเขตแดนเพื่อบดบังสายตาของทุกคน หลังได้ยินเรื่องราวจากปากของเหล่าศิษย์ที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นลูกตากู่ชุนอดไม่ได้ที่จะหดเล็กลงใจยังนึกย้อนกลับไปในวันนั้น สิ่งสุดท้ายที่ข้าจำได้ก่อนที่สติจะดับไปคือมีแสงสีทองบางอย่างสว่างวาบขึ้นตรงหน้าสมควรเป็นต้นหลิงเทียนนั่นจงใจเปิดใช้เขตแดนบังตาผู้คนเพื่อไม่ให้ใครเห็นว่ามันทำอะไรกับข้า ต้วนหลิงเทียนนั่นดูแล้วพลังฝีมือมันเหนือกว่าข้านักเช่นนั้นคิดทำร้ายข้าเรื่องเปิดใช้เขตแดนยังเกินจำเป็นไปบ้างที่มันทำเช่นนั้นสมควรเพราะมันมีลับลมคมในบางอย่างกระทั่งอาจเป็นเรื่องไร้มนุษยธรรมมันจึงหวาดกลัวผู้คนพบเห็นดูเหมือนที่ความเร็วในการบ่มเพาะของข้ากลายเป็นเชื่องช้าลงสมควรเป็นเพราะมันเสียแปดในสิบส่วน ใจของกู่ชุนแทบจะระเบิดความเยียบเย็นออกมาเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ ถึงแม้มันไม่ทราบว่าต้วนหลิงเทียนทำอะไรกับมัน แต่ผลที่ตามมาหลังต้วนหลิงเทียนลงมือทำให้มันหวาดกลัวจนตัวสั่น มันรู้สึกเสมือนรากวิญญาณของมันถูกอีกฝ่ายทำลายไปแล้ว หาไม่แล้วไหนเลยความเร็วในการฝึกปรือของมันจะกลายเป็นเชื่องช้าขนาดนี้ พรสวรรค์รากวิญญาณสีเขียวของมันไหนเลยจะใช้การไม่ได้ขนาดนี้ เหตุผลที่กู่ชุนสามารถนึกถึงเรื่องที่รากวิญญาณสมควรเกิดปัญหาได้เพราะมันเองก็รู้ดีว่าความเร็วในการสัมผัสเหนี่ยวนำและดูดซาบพลังวิญญาณฟ้าดินยังต้องพึ่งพาพรสวรรค์รากวิญญาณ ตอนนี้ไม่เพียงมันแทบสัมผัสถึงพลังวิญญาณฟ้าดินไม่ได้กระทั่งจะชักนำเข้าร่างยังกลายเป็นเชื่องช้าปานหอยทากตะกายเช่นนั้นรากวิญญาณสมควรมีปัญหาแน่แล้ว แต่เป็นธรรมดาที่มันจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตามถึงมันไม่รู้แต่มันก็อดไม่ได้ที่จะหวาดกลัวจับใจ เพราะในอดีตที่ผ่านมันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีใครที่สามารถลงมือต่อพรสวรรค์รากวิญญาณได้แบบนี้ แม้จะเป็นตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ที่สามารถสัมผัสถึงพรสวรรค์รากวิญญาณได้แต่ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำลายพรสวรรค์รากวิญญาณโดยไม่ส่งผลกระทบต่อดวงจิตของคนคนนั้น ทว่าตอนนี้มันสัมผัสได้ชัดเจนว่าดวงจิตของมันยังอยู่ดีไม่บุบสลายอันใด ข้าหวังว่ามันคงยังไม่ถึงขั้นทำลายพรสวรรค์รากวิญญาณของข้า เพียงแค่ใช้การสะกดอันใดบางอย่างหาไม่แล้วอนาคตชั่วชีวิตของข้าคงได้พินาศสิ้นแล้ว กู่ชุนลอบอธิษฐานในใจ ในขณะเดียวกันลูกตามันพันทอประกายเยียบเย็นต้วนหลิงเทียนตราบใดที่ลูกพี่ลูกน้องของข้ามาถึงเจ้าจักต้องตกตายไร้ที่ฝังก่อนที่เจ้าจะตายข้าจะสับร่างเจ้าเป็นพันชิ้นให้เจ้าได้ลิ้มรสความเจ็บปวดที่สุดในโลกล่า นอกจากนี้ข้าก็ยังมิลืมสหายทั้งสองนั่นของเจ้าข้าจำหน้าพวกมันได้หมดแล้วตราบใดที่พวกมันผ่านการประเมินของแท่นบูชาอื่นใดในสามแท่นที่เหลือขอเพียงยังอยู่ในลัทธิบูชาไฟพวกมันได้ตายแน่หากพวกมันจะโทษก็ต้องโทษที่พวกมันรู้จักกับเจ้า ใจของกู่ชุนเดือดดาลขึ้นมาด้วยโทสะอย่างลุกโหมขึ้นมาปานเพลิงไฟ จังหวะนี้กู่ชุนไม่เพียงจะไม่เสียใจที่ไปหาเรื่องต้วนหลิงเทียนก่อนแต่ยังกระฟัดกระเฟียดอยากล้างแค้นต้วนหลิงเทียนให้ได้ สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นกับพรสวรรค์รากวิญญาณนั้นในหัวมันมั่นใจว่าต่อหน้าอาจารย์ของมันหลี่อันผู้เป็นอาวุโสเพลิงเงินอันดับหนึ่งของแท่นบูชาเต่าทมิฬต้องสามารถช่วยมันได้แน่นอน หากพรสวรรค์รากวิญญาณของข้าถูกเจ้าทำลายไปแล้วจริงๆไม่ว่าเจ้าหรือสหาย ข้าจะให้ทั้งหมดตกตายอย่างสมานข้าจะค่อยๆแล่เนื้อพวกเจ้าแล้วโยนให้สุนัขกินต่อหน้าพวกเจ้า กู่ชุนกลับกลายเป็นเหมือนคนคลั่งขึ้นมาอีกครั้งเมื่อนึกถึงเรื่องที่พรสวรรค์รากวิญญาณของมันอาจถูกต้วนหลิงเทียนทำลายไปแล้วจริงๆ ไปหาท่านอาจารย์ก่อนดีกว่า หลังจากที่พยายามระงับอาการคุ้มคลั่งกู่ชุนก็เหินร่างออกจากเขตที่พักของศิษย์แท่นบูชาเต่าทมิฬอย่างไร้ลังเลมุ่งหน้าไปยังส่วนนอตะวันออกของแท่นบูชาเต่าทมิฬเพื่อหาหลี่อันอาจารย์ของมันทันที เจ้าไฉนดูรีบร้อนแตกตื่นนัก หลี่อันขมวดคิ้วเมื่อเห็นสารรูปของกูชุนอันมีใบหน้าเต็มไปด้วยความกระวนกระวายท่วงท่ารีบร้อนคล้ายตื่นตระหนกในแววตายังเผยความไม่พอใจขึ้นมา กล่าวตามความสัตย์จริงหากเลือกได้มันไม่มีวันรับคนที่มีพรสวรรค์รากวิญญาณสีเขียวเป็นศิษย์เด็ดขาด ทว่าอีกฝ่ายกลับเสนอเงื่อนไขที่ตัวมันยากจะปฏิเสธได้ลงคอ และนั่นก็คือกู่ชุนจะให้ลูกพี่ลูกน้องกราบตัวมันหลี่อันเป็นอาจารย์ และจากที่กู่ชุนบอกพรสวรรค์รากวิญญาณของลูกพี่ลูกน้องคนนี้คือรากวิญญาณสีน้ำเงินอีกทั้งพลังฝึกปรือตอนนี้ยังขาดเพียงก้าวเดียวบรรลุเซียนภา ที่สำคัญคือลูกพี่ลูกน้องที่ว่าอีกไม่นานก็จะเดินทางมาถึงลัทธิบูชาไฟแล้ว ลัทธิบูชาไฟมีกฎลอยอยู่ข้อหนึ่ง ผู้ใดก็ตามที่มีพรสวรรค์รากวิญญาณสีน้ำเงินหรือกระทั่งสูงกว่านั้นสามารถเข้าร่วมลัทธิได้ตลอดเวลาและกลายเป็นศิษย์ของลัทธิ นี่คือกฎลอยของลัทธิบูชาไฟที่มีส่วนทำให้ลัทธิบูชาไฟมียอดฝีมือมากมาย ภายในลัทธิบูชาไฟแห่งนี้ผู้ที่มีพรสวรรค์รากวิญญาณสีน้ำเงินต่อให้เป็นอาวุโสเพลิงทองยังรู้สึกยั่วใจใคร่รับเป็นศิษย์ไม่ต้องกล่าวถึงอาวุโสเพลิงเงินเลย ตัวมันหลี่อันเป็นผู้อาวุโสเพลิงเงินของลัทธิบูชาไฟมานับพันๆปีหากแต่ศิษย์ของมันที่มีพรสวรรค์รากวิญญาณสีน้ำเงินก็มีอยู่กันแค่สามคนเท่านั้น ดังนั้นพอได้ยินกู่ชุนสัญญาว่าจะขอให้ลูกพี่ลูกน้องกราบมันเป็นอาจารย์มันก็เห็นด้วยกับคำขอของกู่ชุนที่คิดอาศัยอยู่ใต้ปีกของมันในฐานะศิษย์ ในสายตาของมันนั้นทั้งหมดเพียงเพื่อลูกพี่ลูกน้องของกู่ชุนเท่านั้น สำหรับกู่ชุนมันคิดเสียว่าเป็นตัวแถม ท่านอาจารย์ข้าขอรบกวนท่านให้ช่วยตรวจสอบพรสวรรค์วิญญาณของข้าที่สมควรมีบางอย่างผิดปกติกับพรสวรรค์รากวิญญาณของข้า กู่ชุนมองหลี่อันด้วยสีหน้าตื่นตระหนกเร่งถามขอความช่วยเหลือออกมาอย่างหวั่นใจ ตรวจสอบพรสวรรค์รากวิญญาณพรสวรรค์รากวิญญาณเจ้าจักมีอันใดผิดปกติได้อย่างไร ได้ยินคำของกู่ชุนหลี่อันไม่เพียงไม่ลงมือกระทำยังหน้านิ้วคิ้วขมวดถามกลับทันที ในฐานะยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์หลี่อันย่อมรู้ดี ถึงแม้พรสวรรค์รากวิญญาณของผู้คนอาจเกิดปัญหาได้แต่ทว่าไม่มีทางที่คนคนนั้นจะยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้เด็ดขาด ทว่ากู่ชุนที่ยืนอยู่เบื้องหน้ายังแลเป็นปกติดี